เรื่องของ Tesla กันบ้างดีกว่านะคะที่เราได้ยินกระแสข่าวว่าเอ๊ะเขาจะมาปักฐานการผลิตที่ประเทศไทยนะคะหลายคนอยากรู้ความเป็นไปได้เป็นอย่างไรที่มาที่ไปเป็นอย่างไรด้วยนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วถ้าจำกันได้ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะได้เดินทางไปประชุมเอเปกที่สหรัฐอเมริกานะคะในช่วงนั้นเองมีโอกาสได้เยี่ยมชมโรงงาน Tesla ด้วยนะคะแล้วก็พูดว่า Tesla เนี่ยกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกทำเลในการลงทุนในประเทศไทยในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทางด้านของนายกเศรษฐาสรุปในการหารือครั้งนั้นบอกว่าพูดคุยกับผู้บริหารของ Tesla ซึ่งสนใจเข้ามาลงทุนในไทยเพราะว่าเป็นประเทศที่ให้ความสนใจสูงที่สุดเลยในตอนนั้นเนี่ยนะคะและมั่นใจว่าการลงทุนจะไม่ใช่แค่การสร้างโรงงานประกอบรถยนต์อย่างเดียวแต่ว่าจะทำให้เกิดการจ้างงานและการลงทุนอีกมหาศาลล่าสุดกระแสข่าวก็ระบุแล้วว่า Tesla อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยปลดล็อกเงื่อนไขพื้นที่ลงทุนที่ต้องใช้พื้นที่ สองพัน ไร่เป็นที่ผืนเดียวกันนะคะรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลก็เลยระบุนะคะว่าพื้นที่ลงทุนของบ้านเราในนิคมอุตสาหกรรมไม่เพียงพอค่ะไม่ว่าจะเป็นของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอหรือนิคมอุตสาหกรรมของเอกชนเนื่องจากปกติเนี่ยการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมจะใช้พื้นที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ไร่แล้วก็จะลงทุนใช้หลักร้อยไร่ต่อรายก็เลยสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเร่งหารือกับหน่วยงานนะคะจะได้ปลดล็อกเงื่อนไขพื้นที่ผังเมืองกันส่วนกรณีเงื่อนไขการลงทุนในพื้นที่ EEC ในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะทางด้านของดร.จุฬาสุขมานพเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอค่ะบอกว่ามีการทบทวนแล้วแล้วก็ปรับสิทธิประโยชน์พิเศษให้เป็นรายกรณีสำหรับนักลงทุนใหม่ๆโดยเฉพาะนักลงทุนที่ลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี อย่าง Tesla ที่จะเข้ามาตั้งโรงงานการผลิตในประเทศไทยนะคะแล้วก็เสนอแพ็กเกจการลงทุนสูงสุดด้วยในพื้นที่ EEC ไม่ว่าจะเป็นการยกเว้นภาษีการลงทุนจากต่างประเทศสูงสุด สิบห้า ปีเลยนะคะแล้วก็ยกเว้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนรวมถึงให้วีซ่าระยะยาวให้พำนักในประเทศไทยได้สูงสุดถึง สิบ ปีด้วยกันทั้งกลุ่มแรงงานและก็นักลงทุนต่างชาติด้วยแพ็กเกจนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจที่พิเศษค่ะที่ บี โอ ไอ เนี่ยนะคะจะยกเว้นภาษีที่เคยมีก่อนหน้านี้ที่สูงสุดแค่ แปด ปีตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจพิเศษที่ให้กับอุตสาหกรรม อี วี สูงถึง สิบห้า ปีด้วยกันนะคะทีนี้ต้องยอมรับว่า อีลอน มัสก์เองก็พูดถึงเรื่องของการตั้งโรงงานในประเทศต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มาลองอ่านใจเขาสักหน่อยว่าเขาคิดอะไร อีลอน มัสก์ได้พูดหลายครั้งทีเดียวนะคะว่าเป็นความจำเป็นค่ะที่ Tesla จะต้องมีโรงงานขนาดใหญ่หลายแห่งจะได้กระจายสายป่านการผลิต รวมถึงการขายรถยนต์ในระยะยาว และหลีกเลี่ยงปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจากอีลอน มัสก์เคยพูดไว้นะคะบอกว่าการมีไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวกัน หรือมีกำลังการผลิตที่มากเกินไป ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเดียวไม่ใช่เรื่องที่ดีนักนะคะ ซึ่งถ้าตัดภาพกลับมาบ้านเราประเทศไทยก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในอาเซียน เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ก็คืออยากจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาค ซึ่งจะเห็นว่าช่วงปีที่ผ่านมาก็มีค่ายรถยนต์ อี วี จากจีนหลายค่ายทีเดียวนะคะ มาตั้งฐานผลิตแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐและ สิบ อันดับยอดจดทะเบียนของรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็พบนะคะว่า Tesla Model ทรี เนี่ยแหละค่ะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ซึ่งรายงานนี้มาจาก Auto Spin นะคะ บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ Tesla เนี่ยนะคะ มียอดจดทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งหลังจากเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าจริงๆก็ใกล้กับ บี วาย ดี นะคะ ต่างกันแค่ประมาณสักสี่สิบ คันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะรักษาแชมป์ได้มากน้อยแค่ไหน และถ้ามาตั้งโรงงานในไทยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนด้วย ปัญหาหลักตอนนี้คือพื้นที่ สองพัน ไร่ตาม demand ที่ Tesla เขาต้องการเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ เพราะว่า หนึ่งพัน ไร่เท่ากับ หนึ่ง นิคมไปแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ Ecosystem เขาเยอะมาก ดังนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักนะคะ แต่ว่าฝั่งของผู้ซื้อฝั่งของภาคเอกชนพร้อมอยู่แล้วนะคะ ฝั่งของการเป็น Hub Ecosystem เรามี แต่ว่าอยู่ที่ตอนนี้คือพื้นที่หลักๆเลย แล้วก็ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนไม่ช้าเกินไป เพราะว่า สาม เหตุผลสำคัญที่ทำให้แบรนด์รถยนต์ประสบความสำเร็จได้นะคะ คุณภาพราคาแล้วก็บริการหลังการขายนั่นเองค่ะ
น่าสนใจประเทศไทยเองที่เขาเข้ามาส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคนไทยมีทักษะในการผลิตรถยนต์อยู่แล้วขอโทษนะครับคือเคยมีประสบวงการยานยนต์ไทยเราเคยเอารถที่มาจากประเทศอาเซียนอื่น
อืม อืม
มันไม่ work นะครับด้วยหลายประการนะครับก็ถ้าไปถามคนวงการรถยนต์จะรู้ว่าที่สุดเราก็คือต้องใช้รถยนต์ในประเทศเราเองเพราะฉะนั้นแรงงานฝีมือคนไทยเราเก่งการบริหารจัดการ
อืม ค่ะ
supply chain ด้วยนะครับทีนี้มานิดนึงหลายคนจะถามว่าทำไม Tesla มาขายในประเทศไทยได้ง่ายๆนะครับเขาอาศัยเรื่องของ
อืม
เอฟ ที เอ อาเซียนจีน
อืม
เหมือนกับที่รถจีนเข้ามาเพราะฉะนั้นภาษีศุลกากรซึ่งเคยมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันหายไปเลย
อืม
ดังนั้นก็จะมีแค่ภาษีสรรพสามิตนะครับซึ่งอยู่ประมาณสัก สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเข้ามาก็เลย competitive รถที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้รถที่มาจากอเมริกานะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าคุยกับคนในวงการรถยนต์เชื่อไหมครับว่าคุณภาพของ Tesla ที่มาจากโรงงานที่เซี่ยงไฮ้ไม่แพ้หรือแม้กระทั่งดีกว่าเข้าใจคำนี้นะ
อืม
ดีกว่าที่มาจากสหรัฐอเมริกา
อื
คนเอเชียประกอบรถเนียนมากนะครับอันนี้ต้องบอกบางคนคิดว่าการประกอบรถยนต์เป็นเรื่องของเลโก้ต
ม อ่า
อต่อต่อทุกคนไม่ใช่นะครับ มันมีความละเอียดของมัน
อ๋อ
อ่าซึ่งซึ่งคนเอเชียทำได้ดีพอสมควรทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ